การขนส่งเคมีภัณฑ์ไปยังประเทศเยอรมัน
การขนส่งสินค้าเคมีภัณฑ์ ผู้นำเข้าหรือส่งออกกรอกข้อมูลลงในระบบเครือข่ายข้อมูลและการสื่อสารเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก การจัดเก็บ และการขนส่งสินค้าล่วงหน้าประมาณ 1 สัปดาห์ ซึ่งประกอบด้วยชื่อสาร ชื่อผู้นำเข้าส่งออก รวมถึงวิธีการจัดการกับสารเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่อทีมงานคลังสินค้าได้รับข้อมูลจะประสานไปยังท่าเทียบเรือต่างๆ เพื่อตรวจสอบสถานะตู้สินค้าอันตรายตามข้อมูลที่ได้รับ หากข้อมูลถูกต้องจะทำการส่งรถหัวลากเพื่อไปรับตู้สินค้าข้างลำเรือ โดยไม่สามารถวางพักสินค้าอันตรายที่ท่าเรือได้ระหว่างรอขนส่งไปยังคลังสินค้าอันตราย เมื่อรถขนส่งรับตู้สินค้าอันตรายเรียบร้อย จะขนส่งมาจัดเก็บที่ท่าสินค้าอันตรายทันที ซึ่งต้องมีการจัดเตรียมพื้นที่สำหรับจัดเก็บอย่างปลอดภัย รถขนส่งวัตถุอันตรายต้องมีลักษณะสภาพตัวรถ ส่วนประกอบและอุปกรณ์ความปลอดภัยตามเกณฑ์ควบคุมมาตรฐานของลูกค้า หรือที่กฎหมายกำหนด มีประกันภัยความเสียหายของวัตถุอันตรายในกรณีเกิดอุบัติเหตุ 1. การเลือกบรรจุภัณฑ์ในการขนส่งเคมีภัณฑ์ ต้องเลือกบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับสินค้าแต่ละชนิด ผ่านการทดสอบ พร้อมได้รับมาตรฐานอันมาร์ค 2. มีการติดสัญลักษณ์มาตรฐานบรรจุภัณฑ์ในการส่งออก ของเคมีภัณฑ์หรือสินค้าอันตราย 1. วัตถุระเบิด 2. ก๊าซไวไฟ 3. ของเหลวไวไฟ 4. ของแข็งไวไฟ 5. วัตถุออกซิไดซ์ 6. วัตถุกัมมันตรังสี 7. วัตถุกัดกร่อน 8. วัตถุมีพิษ 9. วัตถุอันตรายต่างๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมา การจัดเก็บสินค้าเคมีภัณฑ์คลังต้องได้มาตรฐานตามกรมโรงงานอุตสาหกรรม มีระบบป้องกันภัยและเหตุฉุกเฉินกรณีสารรั่วไหล มีระบบการแจ้งเตือน
ในการจัดส่งสินค้า มีผู้เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ 1. ผู้ส่งสินค้า 2. ผู้ประกอบการ 3. ผู้รับสินค้า 4. ผู้บรรจุสินค้า เคมีภัณฑ์ที่ดี 1. ต้องมีอย. ต้องมีการรับรองอย.เพื่อความปลอดภัย 2. กล่องบรรจุภัณฑ์แน่นอน หนา ไม่มีการแตก 3. มีสัญลักษณ์เตือนว่ามีสารเคมีอันตราย 4. วันผลิต วันหมดอายุ 5. ส่วนประกอบ 6. มาตรฐานการผลิต 7. ข้อระวัง